ก็เมื่อวานจะขอบอกนิดนึงเรื่องที่ให้ดูจิตเป็นลูกแก้วใสๆครับบางคนถามว่าดูยังไงก็จริงๆหลวงพี่มีลูกแก้วอยู่ เราก็ดูนี่แหละ คือลูกแก้วเนี้ยจะเปรียบเสมือนกับดวงจิตที่มีความเป็นประภัสสรนะครับเนี่ย ที่เราเห็นลูกแก้วใสๆแบบนี้ครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีเรื่องราวเนาะลูกแก้วที่ใสๆเงี้ยเห็นไหมครับมันจะมีเรื่องราวเข้ามาผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาแบบเนี้ย ซึ่งมันผ่านหลังลูกแก้วนะไม่ได้ผ่านในลูกแก้ว ดังนั้นถ้าเราไปยึดว่าในทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นลูกแก้วเป็นอันเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องแก้ไข แต่จริงๆเรื่องราวมันจะผ่านไปผ่านมาแบบนี้ครับ เปรียบเสมือนกับอารมณ์ตอนนี้เห็นอารมณ์ของเราไหมสบายๆแบบนี้ครับ แต่ณวันดีคืนร้ายเดี๋ยวมีใครพอใจไม่พอใจหรือทำให้เราขัดเคืองใจไอ้ลูกแก้วใสๆเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว หรือความขุ่นมัวมันจะเริ่มเกาะกินอยู่ในลูกแก้วใสๆนี้แล้วดังนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าใช้จิตเป็นกรรมฐานแบบหนึ่งคือการดูจิตแต่ว่า ถ้าใครไม่ถนัดอันนี้เราก็มีหลายรูปแบบที่เราฝึกกันเมื่อวานนี้นะครับลองเอาไปปรับใช้ดูแต่ว่าการเห็นแบบนี้จะเห็นชัดเจนว่าอะไรเป็นเราอะไรไม่ใช่เราชัดเจน คือเรื่องราวในลูกแก้วที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราเคยจำมาได้ทั้งหมด ดังนั้นพวกนี้มันไม่ใช่เราทั้งหมด แต่เราคือจิตเหลือที่สมณกายคือดวงจิตแก้วใสๆแบบนี้ ที่เขาเป็นธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้เป็นปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามมันมีเรื่องราวมันมีสีมีสันเข้ามาเนี่ยถ้าเราแยกไม่ออกว่าไอ้สีสันเข้ามาไม่ใช่จิตจิตก็คือส่วนของจิต เราจะไปรวมกันเป็นอันเดียวกัน ใครเคยเป็นบ้างเวลาที่เราโกรธก็คิดว่าเราโกรธเนาะ ทำไงต่อครับ ก็ต้องพยายามละความโกรธทำอย่างงู้นทำอย่างนี้แต่พอพระอริยะท่านเข้าใจแล้วเนี่ยท่านไม่ได้ละอะไรเลยอยากเกิดเกิดไปเพราะมันไม่ใช่ท่าน ท่านคือจิตที่ไม่ได้อยากจะเกิดอารมณ์ต่างๆแต่มันเกิดได้เป็นปกติ ดังนั้นพอเข้าใจแบบนี้ปุ๊บมันละอารมณ์ทิ้งไปเลยโดยที่ไม่ต้องไป เข้ากรรมฐานไม่ต้องไปจับผ้าพระไม่ต้องไปใช้กสิณไม่ต้องไปใช้สมาธิกดอะไรเพราะว่ามันเป็นปกติ เขาเรียกว่าวิปัสสนาญาณอารมณ์มันจะเบาๆสบายๆ คนเดินมาผ่านมาไม่พอใจเราไม่พอใจเกิดปุ๊บ ท่านก็รู้ว่าไม่พอใจมันไม่ใช่ท่านก็ทิ้งไปเลย สบายไหมครับสบายเราทำได้ไหม ยาก เพราะว่าอะไรด่าปุ๊บมึงด่ากูเอาแล้วเริ่มมีเรื่องแล้ว ทำขัดใจปุ๊บมึงขัดใจกูเงี้ยเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเริ่มเอาเราไปรวมกับอารมณ์ปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราแยกมันไม่ออก พอแยกไม่ออกปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ไหลตามบ้าง แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาดลให้เราทำบ้างเขาด่าเราไม่พอใจโกรธปุ๊บก็ด่าเขากลับเพราะความโกรธ แต่ถ้าแยกออกปุ๊บอ้าวอันนี้ไม่ใช่จิตอารมณ์ก็เป็นอารมณ์จิตก็คือจิตอารมณ์เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตามการกระทบเป็นปกติ มันไม่ใช่จิตเดิมแท้ดังนั้นมันใช่เราไหมไม่ใช่ทิ้งเลย ท่านก็สบายแต่อารมณ์โกรธเกิดไหมเกิด แต่นี้เป็นอารมณ์ขั้นสูงเล่าให้ฟังเฉยๆพระอริยะพระอรหันต์ท่านจับอารมณ์แบบนี้นะครับแต่เราเป็นเพียงผู้ฝึกเราก็ฝึกไปก่อนจนถึงตรงนั้นให้ได้เนาะ